กับผมขอเรียนถามท่าน แม่ทัพว่า ท่านแม่ทัพเหนื่อยมากไหมครับ และเหนื่อยกับเรื่องอะไรมากที่สุดครับ
ปรบมือให้สิงห์หน่อย เป็นคำถามที่ดีนะ ไม่เหนื่อยครับสิงห์ ลุงนะครับไม่เคยเหนื่อยต่อการทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติเพื่อแผ่นดิน ไม่มีเวลาแม้กระทั่งเป็นไข้ ไม่มีเวลาที่จะไปคิดอย่างอื่น ไม่มีเวลาที่จะไปทะเลาะกับคนในประเทศ มีเวลาอย่างเดียวคือ ไล่อริราชศัตรูออกจากแผ่นดินไทยเท่านั้น ไม่เหนื่อย ถ้าแม่ทัพเหนื่อยใครจะมาทำหน้าที่ ถ้าแม่ทัพท้อแท้ ใครล่ะจะมีเป็นคนที่เข้มแข็ง ถ้าแม่ทัพไม่เข้มแข็ง ลูกน้องจะทำยังไง ถ้าแม่ทัพไม่เป็นผู้นำผอพลผู้การผู้พันเขาจะพึ่งใคร เพราะฉะนั้นคำว่าเหนื่อยไม่มี มีแต่พร้อมที่จะทำหน้าที่เพื่อปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนคือพวกเราเนี่ยแหละ ผมเมยเพื่อนนะครับ ถือว่าเหนื่อยนะลูก
พวกเราเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอเรียนถามท่านแม่ทัพว่า ถ้าท่านสามารถขอพรวิเศษได้หนึ่งข้อ ท่านอยากขอสิ่งใดให้เป็นจริงคะ
ปรบมือให้น้องฟังนะครับ พรพิเศษเลยลูก พรพิเศษหนึ่งข้อ ลุงแม่ทัพอยากได้คือ อยากให้ประเทศไทยสงบสุขเจริญรุ่งเรือง
ขอเรียนถามท่านแม่ทัพว่า ถ้ามีคนจะมารุกรานประเทศไทย ท่านแม่ทัพจะทำอะไรเป็นอย่างแรกครับ
มีคำถามเดียวเลยลูกปรบมือให้ประธานทัพเลยนะครับคำถามดีมากเลย แม่ทัพก็จะทำเหมือนที่ทำมาแล้ว แบบที่ทำกับเขมรนี่นะครับ แล้วก็ลุกลามจริงๆด้วย F-16 ก็ใช้เหมือนกัน แม่ทัพก็จะบอกเขาว่า นี่เป็นแผ่นดินไทย เอาแผนที่ให้เขาดู เส้นเขตแดนประเทศไทยอยู่ตรงนี้คุณล้ำเข้ามา150 เมตรตรงนี้ ให้ถอนออกไป เขาจะว่าอย่างไร เขาก็บอกว่า มันเป็นแผ่นดินของเขาเราก็ให้เวลาถ้าไม่ถอนออกด้วยความเป็นทหารต้องหาวิธีจากเบาไปหาหนัก ในการที่จะให้ถอนออกไปให้ได้ ยกตัวอย่างที่ช่องบกที่ผ่านมานั่นแหละที่เข้ามาขุดหลุมแล้วก็มาวางกำลังอยู่ จากเบาไปหาหนักเราก็ใช้วิธีปิดด่านก่อนเพื่อให้เขาได้รับผลกระทบว่าคุณทำไม่ถูกพอปิดด่านแล้วเขาไม่ถอนเราก็ใช้กำลังเข้าไปเจรจา พอกำลังเข้าไปเจรจาก็เกิดการเข้าใจผิดมีการยิงกันทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนายเขาชี้แจงว่าอย่างนั้นเราก็หยุดยิง หลังจากนั้นเราก็บอกว่าให้ถอนถ้าไม่ถอนเราจะเข้าตี เราจะต้องขับไล่ด้วยกำลังทหารอย่างเดียว หลังจากนั้นเขาก็ยอมถอนออก นี่คือหนึ่งเหตุการณ์เท่านั้นที่แม่ทัพมาทำหน้าที่อยู่ และเขาก็ออกไปทุกที่ ถ้าแม่ทัพ เป็นแม่ทัพอยู่ ถ้าเข้ามาลุกล้ำใหม่ เข้าตีอย่างเดียวขับไล่อย่างเดียวด้วยกำลังอย่างเดียวไม่คุยครับ เพราะคุณลุกล้ำอธิปไตย ผมมีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของประเทศไทย ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ ผมมาเพื่อสิ่งนี้เป็นทหารเพื่อสิ่งนี้ แต่งเครื่องแบบแบบนี้ นี่คือหน้าที่และก็ที่ลุงแม่ทัพทำก็คือขับไล่ศัตรูออกจากแผ่นดินให้เร็วลูก ผมให้เพื่อนนะครับ
อธิบายโดยไม่ต้องสนใจว่าเด็กเขาจะไม่ต้องคิดว่าเด็กเขาจะรู้ไหมแต่เขาเข้าใจว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันเป็นความจริงเด็กก็ต้องเข้าใจว่าการตัดสินใจของแม่ทัพเนี่ยไม่ใช่แบบเขาเรียกว่าเป็นห้าวเป้งแบบไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
เออ ค่ะ มันมีเหตุผลรองรับมีกฎหมายรองรับ
มันมีเหตุผลมีกฎหมายรองรับมีเหตุปัจจัยที่ต้องรองรับนี่
อืม
คือมันน่าสนใจตรงที่ว่าเป็นทหารที่พูดกับเด็กแล้วเด็กรักชื่นชม
แล้วฟังทุกคน
ฟังนั่ง
ตั้งใจฟัง